เรื่องสั้น เธอไม่ควรจะรอด เธอไม่ควรจะรอด คำพูดนั้นไม่ใช่แค่เสียงในหัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นเสียงกระซิบที่ตามเธอไปทุกที่ ตั้งแต่วันที่เธอผลักมิวลงบันไดจนศีรษะกระแทกพื้นแตก แล้วแกล้งร้องไห้จนทุกคนเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ ตอนนี้มิวกลับมา ไม่ใช่แค่ในฝัน แต่ในทุกผิวหนังของเธอ คืนแรกเธอตื่นมาพร้อมรอยมือช้ำรอบคอ ทั้งที่อยู่คนเดียว คืนที่สอง กระจกในห้องน้ำมีคำเขียนด้วยน้ำลายว่า ฉันรู้ว่าเธอโกหก คืนที่สามขณะนอนหลับ เธอรู้สึกมีใครลูบผมเบาๆแล้วกระซิบ นิ่งๆนะ เดี๋ยวฉันสอนให้ ตอนเช้า เธอพบว่ามือตัวเองกำลังบีบคอตัวเองอยู่ แต่เธอควบคุมไม่ได้ ยิ่งต่อต้านยิ่งรู้สึกมิวอยู่ในร่างมากขึ้น จนวันหนึ่ง แฟนพาไปเลือกแหวน ขณะลองแหวน เธอเห็นภาพสะท้อนในกระจก แต่ในกระจกไม่ใช่เธอ แต่เป็นมิว ยืนยิ้มแล้วค่อยๆ สวมแหวนให้เธอ แหวนค่อยๆ รัดแน่นจนเลือดซิบ แต่แฟนไม่เห็นอะไร เธอลองกรีดร้อง แต่เสียงที่ออกมาคือเสียงของมิว ขอบคุณนะ ที่ให้ร่างเธอฉันยืม คืนสุดท้าย มิวควบคุมเธอได้ทั้งหมด เธอยืนอยู่หน้าบันไดเดิม มิวกระซิบจากในหัว มาทำเหมือนที่เธอทำกับฉัน เธอพยายามต้าน แต่ขาเดินไปเองแล้วผลักตัวเองลงบันได ร่างกระแทกพื้น แต่ไม่ตาย หายใจแผ่วเบา มิวค่อยๆ ยืนหัวเราะเบาๆ จากภายในร่างของเธอ แล้วพูดด้วยเสียงของทั้งสองคนผสมกันว่า ตอนนี้ ใครคือของจริง ตอนเช้า แฟนเจอเธออยู่ล่างบันได ยิ้มแย้ม บอกว่าฝันร้ายนิดหน่อยเอง แต่ในกระจกห้องน้ำภาพสะท้อนของเธอยกมือขึ้นโบก ช้าๆ ยิ้มกว้าง รอยแผลที่ขมับอย่างเปื้อนเลือด
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ